สวัสดีค่ะ พบกับยายยมอีกแล้วนะคะ ตื่นเช้ามา ก็พาชมต้นไม้รอบๆบ้าน ไม่ได้อัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆชมหลายวันละช่วงนี้ <laughs> ยายไม่ค่อยว่างเลย เที่ยวไปหาหมอ วันนี้ตื่นเช้ามาก็อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันซะหน่อยเนาะ เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ยายปลูกเขาไว้บ้านยายเรียกว่าว่านแสงอาทิตย์ค่ะ ปลูกไว้ตั้งนานก่อนที่ยายจะเลี้ยงบอนสีอีกนะคะอพอ หน้า แล้งเขาทิ้งใบไปแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกที เขาได้น้ำฝนขึ้นมาเขางอกขึ้นมาค่ะเนี่ยเป็นดอกให้ยายชมละเขาจะเป็นสีแดงกลมลูกกลมๆอย่างนี้เลยค่ะ แดงออกส้มๆ ต้นนี้กำลังเป็นดอกยังไม่ทัน บานดียายจะปลูกไว้โคนต้นไม้ค่ะ ทุกปีเขาก็จะเกิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะปีนี้ฝนมาเร็วเขาก็งอกเร็วฟูนุ่มสีแดงสวยเลยค่ะเนี่ย ทีนี้มาดู บอนในใต้สะเรนของยายกันบ้างเนาะเป็นยังไงบ้าง เจ้ากรุงไกเซอร์ โอ้เป็นดอกค่ะเนี่ย พอ สะสมอาหารไว้ที่หัว ฝนเริ่มมาความสดชื่นในอากาศเริ่มขึ้นมาเยอะ เริ่มออกดอกจะขยายพันธุ์แล้วค่ะ อ่ากินอาหารอิ่มแล้วเหรอยายมอม ต้นนี้โคศุภราช กระถางเขาเล็กค่ะกระถางแปดนิ้วตั้งแต่ยายเริ่มปลูก ก็ยังอยู่เหมือนเดิมปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่รดน้ำซาวข้าวบ้างอาทิตย์ละตกอาทิตย์ละหนสองหนเพราะต้องเวียนกันเนาะ สีเขาก็ยังสวยอยู่นะคะแต่ใบเขาจะไม่โตมากเท่านั้นเอง สีเบญจรงค์ สีเบญจรงค์น่าจะไม่ใช่สีเบญจรงค์ไทยเนาะแต่เขาก็สวยนะคะเขา แข็งแรงทนทานค่ะเขาไม่ค่อยจะ อะไรเลย งอก ใบให้ชมเรื่อยตลอดเวลาเหมือนกัน ส่วนต้นนี้ใบนี้มีอาการแล้วค่ะ ใบใหญ่ก็จะเริ่มมีอาการทิ้งใบลงไปแต่เขาก็จะงอก กอเล็กกอน้อยออกมาแทนอันนี้ร่อนทองค่ะ ร่อนทองนี่ จุดเขาจะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ ตรงกลางนี่ผ้าสีชมพูเข้มตามเส้นกระดูก ต้นนี้ผีเสื้อชมพู ก็ยังสวยอยู่เลยค่ะเนี่ย ทิ้งใบไปบ้าง แต่ก็แตกออกมาใหม่ชดเชยเรื่อยๆ ใบเขาเขียว ปีเลย แต่ มีลายสีชมพูออกมา ประอยู่ตามพื้นใบ โอ้ ธรรมชาตินี่ก็ช่างสร้างสรรค์ออกมาเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนกอนี้จะเป็น ตะละแม่กุสุมาเนี่ยค่ะ ตะละแม่กุสุมากอนี้ตอนได้มาเนี่ย มีหลายกออยู่ในกระถาง แต่ตอนนี้เจอหน้าแล้งไปเนาะ กอยุบ ก็เหลือเป็นกอจำนวนเท่าเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าจำนวนของใบเขาจะน้อยลง ก็ยังใหญ่อยู่นะคะเนี่ยเท่าฝ่ามืออยู่ ใบไหนที่โตก็โต สีสวยมากเลยค่ะ สีชมพูเข้มแล้วก็ออกเงามันวาว สะท้อนแสงเป็น สีทองทองค่ะ ตาละแม่กุสุมานี่ใบเขาจะสวยมีเอกลักษณ์ หูเขาจะออกมาเบียดกันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ออกมาเบียดกันอย่างนี้ แล้วก็จะทรงกลวยหน่อยๆ แล้วก็กอนี้ปีกินรีค่ะ ปีกินรีนี่ไม่ค่อยขยายกอค่ะเพื่อนๆ อืม กอไม่ค่อยแตก ยายปลูกเข้ามาก็รุ่นเดียวกับ ตะละแม่กุสุมากวนอูพวกนี้แหละค่ะ แต่เขาแตกแค่กอเดียวแค่เนี้ย มีของเก่าอยู่กอนึง แตกออกมาใหม่อีกกอนึงเท่านั้นเอง แต่ลายเขาสวยค่ะ ปีกินรี ลายเขาจะสวยมีเอกลักษณ์ลายเขาจะเด่นชัดมากของใบเขาเนี่ยค่ะ เนี่ย สีสันลวดลายของเขาสมชื่อที่เขาตั้งมาเลยเนาะ ปีกกินรี ดูนะคะ ลายเส้นลายกระดูก เป็นสีแดงอมม่วงเข้ม ลายขอบ สีขาวจะตัดกันทำให้ใบเขาโดดเด่นค่ะเนี่ย ปลายใบเรียวยาว แต่ไม่ค่อยแตกกอ จำนวนใบจะมีน้อย ส่วนต้นนี้เป็นกวนอูค่ะ กระถางนี้กวนอู แต่กอใหญ่เลย ลูกน้อยเพียบเลยค่ะ ยายไม่ได้ขยายเขาเนาะ กระถางแปดนิ้วเหมือนกัน แตกดีจัง กวนอู ไม่ใช่ง้าวกวนอูค่ะ อันนี้เป็นกวนอูธรรมดา ส่วนอันนี้เป็นตะละแม่กุสุมาอีกกอหนึ่งที่ยายเคยทำคลิปไปแล้ว ใบใหญ่ หน้าแล้งทิ้งใบไปก็จริงแต่แตกใบให้ยายชมตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเป็นพิเศษเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเออ ก็ ปลูกแบบอย่างเงี้ยค่ะ ลงกระถางเติมน้ำคอยเติมน้ำให้เขา แล้วก็คอยเอาน้ำซาวข้าวมาหยอดให้เขาแค่นั้นเอง เวลายายหยอดน้ำซาวข้าวยายไม่ใส่เยอะนะคะ แก้วนึงทั่วๆไปเนี่ยเนาะ ยายจะหยอดให้สามต้นเลยค่ะ หยอด ที่โคนต้นเขาข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ หยอดให้ ไม่หยอดเยอะค่ะ หยอดหน่อยเดียว แก้วนึงก็สามกระถาง อันนี้ก็เริ่มแตกกอ ส่วนต้นนี้ได้มาในนามนางพลิ้วค่ะ แต่เขาจะคล้ายกันมากเลยกับกวนอูค่ะเพื่อนๆ แต่ลักษณะของใบเขาก็จะพลิ้วอยู่เนาะ ยาวแล้วก็ พลิ้วอยู่ค่ะเนี่ย มีความพลิ้วเยอะเหมือนกัน ขอบใบเนี่ยค่ะ ใบก็ค่อนข้างจะตั้งดีเหมือนกันค่ะ มีความคล้ายกับกวนอู แต่ดูแล้วลักษณะใบจะบางกว่านิดหน่อย บางกว่ากวนอูนิดหน่อย แล้วก็พลิ้วมากกว่า นำเสนอไปในนามของที่แหล่งที่มาก็แล้วกันเนาะ ส่วนกอนี้ก็ได้มาในนามของหนุมานเข้าเฝ้าเนี่ยค่ะ ใบใหญ่มากและสีก็ออกมาเต็มอย่างนี้เลย สวยค่ะ อ๋อข้างหลังมีหูค่ะเพื่อนๆเนี่ยเออ ใบนี้มีไหม ใบนี้ไม่มีค่ะ อันนี้ใบไม่ค่อยดกค่ะ พอ มีสองใบแล้วพอเขาแตกหลอดใบที่สามออกมา อันใบแรกเขาก็จะเริ่มโรยทิ้งใบไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะเหลือสะพรั่งอยู่แค่สองใบ แล้วก็หลอดใหม่ถึงจะออกมา แล้วนานแล้วไม่แตกกอให้ยายเลยค่ะเนี่ยหนุมานเข้าเฝ้า ส่วนกอนี้ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เขางอกขึ้นมาแล้วค่ะ ที่ยายทำคลิปไปครั้งที่แล้วมางอก ออกมายัง ไม่กลางใบ อ่ะตอนนี้เขากลางใบแล้วค่ะ โตเร็วค่ะเพื่อนๆ แค่แป๊บเดียวเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยสูงเป็นฟุตแล้วค่ะ นั่นน่ะ สูงพลุดออกมาขึ้นมาเป็นฟุตละ แล้วก็กลางใบออกมาเป็นสีอย่างนี้เลยค่ะ ใบเขาค่อนข้างจะกลมนะคะ กลมกระดูกสีชมพูเข้มเลยค่ะ สะดือสีชมพู เม็ดสีชมพู โอ้ เม็ดนี่คือกระจายเต็มพื้นใบสม่ำเสมอเลยค่ะ อันนี้เหมือนเขาจะงอกออกจากเขี้ยวรอบๆหัวค่ะเพื่อนๆ หน่อของหัวเขาโดยตรงตรงกลางเนี่ยค่ะ น่าจะก้านใหญ่ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้เขาเป็นไม้ ใหญ่ไม้สูงค่ะ เพื่อนๆที่ยายได้เข้ามาน่ะต้นสูง เลยเข่าอีกค่ะ อันนี้ขนาดเขางอกมากลางใบใหม่ๆเขายังสูงเป็นฟุตเลยเขาจะเป็นไม้แข็งแรง ก้านก็แข็งแรงต้นสูงใบใหญ่ อันนี้ยายได้มาในนามของปาเต๊ะแต่ยายไปดูในโลกโซเชียลเปรียบเทียบดูแล้วเขาไม่น่าจะใช่ปาเต๊ะค่ะเขาไปคล้ายๆกับ บอนที่ชื่อว่า อาจารย์มั่นบอนสีสายธรรมค่ะ ส่วนอันนี้ นางวารีของยายโอ้ใบใหญ่ จังแล้วค่ะเนี่ยเพื่อนๆพอเข้าฝนตกทีเข้าใบมีขนาดโตขึ้นมามากกว่าฝ่ามือเยอะเลยค่ะแล้วก็มีความด่างอย่างนี้เลยกัดชมพู ออกมาตามใบปนเข้าไปอีกด้วย แต่ก็ยังสามใบเหมือนเดิมแต่สูงมากแล้วฮะสูงเกินฟุตละ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆชมกันแต่เพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ